คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Podcast คาทอลิก ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตนะครับพบกับผมคุณพ่ออนุชาชัยเดชนะครับเราอยู่ในเดือนพฤศจิกายนในปี 2023 ครับและเราอยู่ในธีมฟังหนังดูสาระนะครับมนต์รักภาพยนตร์ไทยในมุมมองของสื่อคาทอลิกครับในจังหวะที่สายลมแห่งความสำเร็จพัดแรงนะครับผมเชื่อว่าในสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤศจิกายนครับภาพยนตร์ไทยนั้นก็คงยังถูกพูดถึงกระแสน่าจะยังแรงอย่างต่อเนื่องและไม่มีทีท่าว่าจะตกลงนะครับจนกว่าจะมีสิ่งอื่นมาแทนแล้วก็มีมุมของเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจครับซึ่งจะเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่ครับแต่ว่าความเจริญของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ก็ทำให้ผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็ลืมตาอ้าปากนะครับแล้วก็แน่นอนครับยิ่งเราชมภาพยนตร์ไทยฟังเพลงไทยหรือเสพสาระบันเทิงไทยเราก็จะหลงรักความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับเหมือนที่ผมกำลังจะนำพาไปสู่ EP ที่ 145 ครับในภาพยนตร์เรื่องถัดไปที่เราจะพาท่านผู้ฟังไปชมกันแบบฟังหนังดูสาระของคาทอลิกกันครับในเรื่องของมนต์รักนักพากย์นะครับซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Once Upon a Star นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ใน Netflix ก็สามารถหาชมได้วันนี้เราจะมาในหัวข้อมนต์รักนักพากย์มิตรภาพและการโหยหาอดีตนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับที่มีภาพสวยๆมีเรื่องราวดีๆเพราะว่าผู้กำกับแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างนี่ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งทำงานประสบความสำเร็จได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องนะครับคือคุณนนทรีนิมิบุตรนะครับแล้วก็เลือกทำภาพยนตร์เรื่องนี้จากประสบการณ์การสัมภาษณ์พูดคุยก็เกิดแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ในบรรยากาศของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ กลุ่มคนนะครับ4คนที่มีความใฝ่ฝันของตนเองแต่ทุกคนก็ไปกับก๊วนของความเป็นการฉายภาพยนตร์กลางแปลงนะครับแล้วก็มิตรภาพที่เกิดขึ้นเป้าหมายความตั้งใจของตัวเอกตัวละครทั้ง4คนนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ามานิตเรืองแข หญิงสาวผู้ผ่านเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเก่าแต่จริงๆแล้วหนุ่มสุดนะครับลุงหมาน รับบทโดยสามารถพยัคฆ์อรุณโอ้คนนี้ก็ได้ใจผมไปเต็มๆเลยนะครับนอกจากนั้นถ้าเราดูดีๆนะครับตอนที่แนะนำตัวละครเนี่ยครับของเรื่องมนต์รักนักพากย์เนี่ยครับก็จะแนะนำตัวละครอีก2ตัวซึ่งน่ารักดีครับก็คือรถในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีรถเร่ขายหนังเร่ขายยานะครับก็จะขับไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแนะนำคุณมิตรชัยบัญชานะครับซึ่งเป็นพอยต์หลักอีกตัวหนึ่งนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเรื่องราวก็เป็นเรื่องของการ ไปฉายหนังกลางแปลงขายยาไปด้วยร่วมกับบริษัทในช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านนะครับก็มีทั้งคู่แข่งนะครับมีทั้งการฉายภาพยนตร์ในแบบไม่ต้องการการพากย์มีเสียงในฟิล์มมีการเปลี่ยนผ่านของประวัติศาสตร์ในอีกหน้าหนึ่งของประเทศไทยนะครับในวงการของภาพยนตร์กันเลยก็ว่าได้นะครับก็มีความน่าสนใจมีเสน่ห์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของเครื่องแต่งกายก็ดีนะครับบทพูดคุยหรือมากไปกว่านั้นก็คือการพยายามที่จะจัดแต่งองค์ประกอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดที่สวมใส่นะครับบทเพลงที่ถูกนำมาร้อยเรียงเข้าไปกับเรื่องราวของมนต์รักนักพากย์นะครับเรื่องราวก็มีทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักมิตรภาพระหว่างกันของผู้ร่วมงานนะครับความตื่นเต้นของการที่จะต้องไปแข่งขันกันนะครับของนักพากย์ในแบบของทีมคุณมานิตนะครับแล้วก็มีทีมอีกทีมหนึ่งที่มาแบบ full scale เลยนะครับบรรยากาศของงานวัดบรรยากาศของอะไรต่างๆซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็หลอมรวมครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่องมนต์รักนักพากย์นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดอยากเชียร์ให้ดูครับเพราะว่ามันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราไม่ได้เพียงแต่ว่าเสพความบันเทิงเท่านั้นนะครับแต่ยังมีเรื่องราวของมิตรภาพด้วยครับประเด็นที่2ที่อยากจะพูดก็คือว่าประสบการณ์นะครับของ ที่เรามีกับภาพยนตร์ในแบบเรื่องนี้ในเรื่องราวของเรื่องนี้ครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นเณรนะครับคือพวกบรรดาที่เตรียมตัวเป็นคุณพ่อในช่วงวัยที่เราอยู่โรงเรียนจอแซบอุปถัมภ์นะครับในสมัยก่อนที่โรงเรียนคาทอลิกมักจะมีหอพักเด็กนักเรียนประจำความบันเทิงง่ายๆครับที่บรรดาเด็กเหล่านี้จะไม่ได้กลับบ้านนะครับเพราะว่าเราหยุดวันพฤหัสแต่ก่อนเราหยุดวันพฤหัสเราไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรียนคาทอลิกเนี่ยก็หยุดวันเหล่านี้ไม่ได้กลับบ้าน เราก็แลกไปกับความบันเทิง ชุดใหญ่นะครับเท่าที่โรงเรียนและสถาบันนั้นจะสามารถหาได้ในช่วงเวลานั้นครับก็คือการชมหนังกลางแปลงนะครับหนังกลางแปลงที่เราอยู่โรงเรียนยอแซฟชมยังไงครับเท่าที่ได้ยินได้ฟังมาพอจะเข้าใจก็คือว่ามีเด็กหอนะครับและเด็กหอก็จะได้โอกาสในการดูภาพยนตร์เหมือนกับจอใหญ่แต่ดูกลางแปลงเนี่ยครับเดือนละ1ครั้งนะครับครั้งละ2เรื่องแล้วทางผู้ใหญ่นะครับทางคุณพ่อเนี่ยก็จะนำภาพยนตร์เหล่านี้ มาฉายนะครับก็2เรื่องนั้นนะครับบรรดาพวกที่เป็นสามเณรก็ดูฟรีนะครับบรรดาบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านนักบวชบ้านเณรใหญ่อะไรต่างๆก็จะได้รับโอกาสนี้ด้วยการถีบจักรยานเดินทางมาดูฟรีเหมือนกันนะครับเด็กหอจ่ายครับเพราะฉะนั้นทุกๆเดือนเนี่ยเราก็จะตั้งตารอคอยเหมือนกันครับหนังกลางแปลงที่ฉายครับหลายๆเรื่องก็เป็นเสียงในฟิล์มนะครับแต่ก็มีบางเรื่องครับที่มีการพากย์เหมือนกันนะครับแล้วความสุขที่เราได้รับจากนักพากย์เหล่านั้นก็คือความสดความน่ารักแปลกใหม่ครับเพราะว่าบางทีคนคนหนึ่งต้องพูดหลายเสียงทีเดียวนะครับแล้วเมื่อคนที่พากย์เสียงคุ้นๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าวันนี้ได้นักพากย์ที่ดังนะภาพยนตร์ที่ฉายส่วนใหญ่ก็เป็นภาพยนตร์จีนบ้างนะครับฝรั่งบ้างหนังไทยก็ไม่น่าจะค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็เป็นความบันเทิงที่เราหาได้จากประสบการณ์ในวันเวลาในอดีตแล้วเราก็พอดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็พอนึกออกนะครับพอเข้าใจเรื่องราวและบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นจากความเป็นหนังกลางแปลงนะครับแต่ว่าที่โรงเรียนยอแซฟนี้เนื่องจากว่าเขาคงจ้างบริษัทที่มาฉายเลยนะครับแล้วก็เด็กหอไม่ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายในการที่จะขายยาในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีการได้ขายยาด้วยนะครับมีการพยายามพัฒนาการพากย์มีเสียงผู้หญิงมีการเคาะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ในตอนจบนี่ก็น่าประทับใจเพราะว่านอกจากที่จะ พากย์สดแล้วนะครับก็เป็นการประชันกันนะครับต้องไปดูครับเล่าหมดเดี๋ยวหมดสนุกนะครับสุดท้ายครับในมุมมองของสายตาของสื่อคาทอลิกนะครับก็มีข้อคิดประมาณ 3-4 ประการก็คือว่า1ครับในภาพยนตร์ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันไม่ได้มีชีวิตที่ราบเรียบนะครับของความเป็นทีมงานนักพากย์ก็จะต้องมีคู่แข่ง แล้วก็เท่าที่สังเกตเวลาไปรับงานเป็นงานตามวัดนะครับงานตามวัดครับบางครั้งมีปัญหามีความทะเลาะกันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับก็มีจิโก้เขาเรียกว่าอะไรไทยบ้านนะครับวัยรุ่นแบบคนในหมู่บ้านเป็นชาวจังหวัดนั้นหรือพื้นที่ที่เขาจะต้องไปฉายหนังเนี่ยครับก็มาแสดงความเป็นเจ้าถิ่นเจ้าทางนะครับก็ทะเลาะกันครับแต่ในภาพยนตร์ก็ทำให้เราเห็นว่า เมื่อตัวแทนฝั่งศาสนาพูดทุกอย่างจบนะครับมีพระภิกษุมาแล้วก็ห้ามปรามกันนะครับทั้งสองฝั่งก็ถอยไปทั้งคู่เลยนะครับอันนี้เป็นฉากที่ดีสำหรับผมเพราะว่าในมุมมองนี้นะครับมันก็ตรงกับในของคริสตศาสนาเหมือนกัน ทะเลาะกันตำรวจมายังเฉยๆนะครับแต่ถ้าคุณพ่อมานี่วิ่งหนีกระฉูดนะครับแล้วก็ถ้าคุณพ่อมานี่ก็เป็นตัวห้ามทัพได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวแทนฝั่งศาสนานี่กลับเป็นตัวแทนที่คอยนอกจากจะให้สั่งสอนเรื่องคุณธรรมความดีแล้วนะครับยังสามารถที่จะทำหน้าที่สร้างสรรค์ความสงบให้เกิดขึ้นได้ครับประเด็นที่2นะครับถ้าจะไม่พูดถึงมิตรชัยบัญชาคงไม่ได้นะครับไอดอลของทุกๆคนนะครับในทีมนักพากย์นี้ก็คือคุณมิตรชัยบัญชาเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างในหลายๆสิ่งนะครับมีสิ่งที่ น่าสนใจคือการติดรูปเขาไว้ที่ในรถที่เดินทางไปและทุกคนก็ประทับใจผมไม่แน่ใจว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้คนเหล่านี้ประทับใจนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนเราต้องมีไอดอลนะครับเราติดอะไรไว้ที่รถของเราเวลาเดินทางครับคาทอลิกก็ติดรูปนักบุญคริสโตเฟอร์ใช่ไหมครับบางคนที่มีความเชื่อก็เจิมรถอะไรต่างๆครับไอดอลจะเป็นผู้นำวิถีชีวิตของเราน่าสนใจครับว่าเราเลือกใครเป็นไอดอลนะครับประการที่3ครับการแข่งขันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตนะครับความเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้วิถีจากหนังกลางแปลงนะครับที่เสียงไม่มีในฟิล์มจนเสียงในฟิล์มวิวัฒนาการไปเรื่อยจนถึงปัจจุบันนะครับภาพคมชัดแต่การแข่งขันยังเกิดขึ้นนะครับภาพคมชัดแต่การเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตด้วยการปรับกับโหมดสู่การเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆเรื่องครับสุดท้ายครับ ฉากต่างๆพาเรามาจนถึงฉากสุดท้ายที่ทีมของนักพากย์ทีมของพระเอกเนี่ยคุณมานิตเนี่ยครับต้องแข่งกับอีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งอีกทีมหนึ่งนี้ก็มาครบเครื่องนะครับเราก็เลือกภาพยนตร์ของมิตรชัยบัญชาน่าจะชื่อเรื่องอินทรีทองนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่สุดๆแล้วนะครับแต่ทางฝั่งของทีมของอาจารย์มานิตของเราก็เลือกมนต์รักลูกทุ่งนะครับร้องสดซะด้วยนะครับเล่นสดล้ำสดพาคนม่วนเลยนะครับในช่วงนั้นจริงๆแล้วกำลังมีปัญหาครับแต่ว่าสิ่งที่เอาชนะปัญหาได้ก็คือหัวใจความตั้งใจจริงครับแล้วที่สุดฟ้าก็จะเปิดพระเป็นเจ้าก็จะนำทางเราครับมนต์รักรักภาคน่าจะเป็นอีกภาพยนตร์หนึ่งในสตรีมมิ่งของ Netflix นะครับที่ เป็นหนังไทยที่น่าสนใจแล้วก็ขึ้นชาร์ตได้ไวทีเดียวนะครับภาพยนตร์เป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับเป็นเรื่องของงานศิลปะครับดูวันนี้ดูพรุ่งนี้ก็ให้ความหมายที่เติบโตตามวัยของเราแต่อย่างน้อยนะครับในช่วงเวลา1เดือนนี้นะครับเรามามองกันในมุมมองของคาทอลิกครับมีเรื่องดีๆสัปดาห์หน้าแหมอยากจะพูดเหมือนกันว่าจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้มีหนังไทยหลายๆเรื่องครับถ้าได้มีโอกาสเข้าไปชมแล้วอยู่ในกระแสจะรีบนำมาเล่าเลยนะครับแต่ไงก็สุดแล้วแต่ครับเดือนนี้คงต้องลาไปก่อนครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับดูแลรักษาสุขภาพกายและใจให้อยู่อย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ